ตอนนี้นะคะก็พามุ้ยมาเรียนดนตรีพิเศษ ตอนนี้ก็ว่างเขากำลังสอบอยู่ใช่ไหม วันนี้มุ้ยเล่นได้ไหม
เออไปติดสติกเกอร์สีขาว
พูดดิ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ วันนี้
มีการบ้านใช่ไหมคะ
ก็เลิกเสร็จแล้ว มีการบ้านส่งไหม
หน้าสิบหน้าสิบเจ็ดใช่ไหม
มีค่ะ
มีใช่ไหมนะสิบเจ็ดอยู่ไหนการบ้านอยู่ไหน
คะ อ่ะทำมายัง
การบ้านอยู่นี่ทำมายังเปิดดูที่หน้าสิบเจ็ดหน้าสิบเจ็ด สิบเจ็ดมีเลขอะไรมั่ง
มีซอกับ
เจ็ดกับหนึ่ง
ฟาซอ
ฮะ
แม่หมึกยังไม่แห้งเลยนะ
หนึ่งกับเจ็ดไม่ใช่เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งก็เป็นเจ็ดสิบเอ็ดสิ
สดๆร้อนๆอ่ะมาเลย
ใช่ไหม นี่หน้านี้
เพิ่มติดสติกเกอร์ใช้เวลาเรียนเลยค่ะ
เมื่อวานมุ้ยเพิ่งทำใช่ไหม น่ะเอาให้ดูดิ
ไม่ติดสติกเกอร์ใช้เวลาเรียนยัง
ติดแล้วติดแล้ว
น้องมุ้ยน้องมุ้ยค่อยทำอีกทีก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยทำกันก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องมุ้ยจะงงเพราะว่ายังไม่ค่อยได้เล่น
ทำมาแล้วค่ะ
อ๋อทำมาแล้วเหรอคะไม่งงใช่ไหมคะทำได้นะ
ทำมาแล้วไม่รู้ถูกป่ะเอาให้คุณแอนดูเดินไหมคุณแอนดูถูกหรือเปล่า
อ่ะปื้มเอาสติกเกอร์มามีสองแผ่นปื้ม
ก็
อ่ะปื้มติดได้ติดตรงนี้ก่อนอันนั้นอะ
มุ้ยไปส่งการบ้านวุ่นวายมากเลย มีแต่เด็ก
ฝั่งสีขาวอะค่ะ ติดเพลงกระรอก
ๆ มีแต่เด็กเยอะแยะไปหมดเลยคืน
แล้วก็เช็คมาเลยค่ะค่ะค่ะ
คืนสติกเกอร์ด้วย ใช่ไหม มุ้ยคืนสติกเกอร์ด้วยมุ้ย
เพิ่งจบเพิ่งจบค่ะ
น่ะ bye bye ก่อน bye bye ก่อนให้มุ้ย
อุ้ยไม่ใช่
bye bye
น้องมุ้ย
ไม่ใช่ น่ะ มุ้ยมั่วเลยอยากทำมั่วเลยเห็นไหม
เนี่ยครูแอนถึงบอกว่าเดี๋ยวเราต้องต้องมาดูกันคือตรงนี้
คุณครูแอร์
อ่า
นั่นเดี๋ยว ไปก่อนดีกว่า
ตรงนี้เขาให้เขียนตามอันนี้ค่ะ เห็นไหมมีลูกศรชี้ก็คือต้องซอโด
เดี๋ยวค่อยเอาอีกรอบนะคะบ๊ายบาย